อย่าเพิ่งดูถูกเขาว่า บ่ถึงหมองบ่ถึงทาง
อืมตกตกโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ ดอกนี้ โอ
สวยแห้ง้ ที่จังเป็นจังสัน
ก็เพิ่นจับบอดี้ไง
สวัสดีครับ พอกันกับฟังให้ดีคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พา พี่น้องมา หว่านหอยครับ หอยหน่วยใหญ่ครับก็เลยว่า จะมาหว่านเบิงเพื่อใดนะครับผมได้บ่ได้ก็ไปดูกันครับผมไป เล่นแหก่อนครับ ลงไปข้างล่างนะครับ หว่านหอยหว่านหอย น้ำบ่ไหลเว้ยเมื่อวานน้ำไหลได้เนาะ
น้ำบกแล้ว บกจนเขาเศร้ามาเอากันแล้วเหรอ เอามาจะยำเว้น น้ำคืนเขาบ่มาเอา
แหแรกแหกหมาน คือบ่เห็นหอยพี่น้อง โอ้บ่คือบ่คือแล้วนี่ อืม น้อง รวยดี ฉันก็แล้วซากเลย ยังมุดอยู่นี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชกัน เป็นไงบ้างคะเห็นนี้ เป็นจังไงเนี่ย
โอ้แหนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแหเดียว วานมังหนึ่ง บ่คืดบ่ฝันเลยนี่ ซีโต้ แหเดียวเลยนี่ติดใหม่น้ำ
แหเดียว สี่โต
ปลานิล ล้วนๆเลยพี่น้องพุ่นวางมองนั้นนั่น วางลงมองนั้น
มาลง
เห็นไหมเนี่ยชัดไหม
มันก็บ่ค่อยชัดเพราะเราบ่มีไฟ
โบนี่ป้านี่ไหม
ชัดอยู่
ชัดไหม
ชัดหนึ่งโต สองโต
แหเดียวเลยพี่น้อง
สามโต สี่โต อ่ะ
สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย คุ้มแล้วครับมือนี้ออกมา
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง คุ้มบ่
คุ้ม
คุ้มแล้วครับนี่ แหเดียวซีโต้พ่อแม่เอ้ยเกิดมา กำลังแต่วานถือ
หว่านห่าวนะแม่นบ่
อืมวานห่าวเอาอย่างสิ
หว่านห่าวเอา
วานห่าววานห่าวบ่ได้งมหยังเลย ลงไป ตื่นเต้นท่านหาอยู่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ได้แล้วครับ กับข้าว เดี๋ยวไปให้แม่ให้ยายกินนะครับ โอเคครับ สุดยอดแล้ว เดี๋ยวจะมาลองหวานดูอีกครับ สักสองสามแห
เอาใส่ถุง
เผื่อได้อีก นะครับเนาะ ไปครับต่อไปก็แกะป้าครับ
แกะที่ละครับเดี๋ยวพายให้
ครับผม ผมแกะป้าครับ บ่ได้หอยก็ได้ป้าครับผม
ความจริงสิมาหว่านเอาอย่างนะ
เอาหอยครับ
มาหว่านมาหอย
ความจริงจะมา มาหวานเอาหอยครับ นี่บางหอย
มาหอยได้จังหน่วย
ในบางหอย หาหน่วยครับ
หาหน่วยกับป้า
แต่วานป้าแหเดียว
ได้
ว่าถ้าบ่ได้ก็สิกลับ
วาน แม่เดียวได้สี่โต
ปังเดียวเลยพี่น้องเอ้ยแจ็คพอตแตกเลย
มาหว่านบักหอยเราบ่ได้เนาะ
ตัวใหญ่นำ สองตัวโลมั้งนี่ อ่ะแกะป้าครับผม โอ้ย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ตะปู ให้ลูกให้หลานได้บ่ได้เสียเที่ยว บาดมือบาดผมนำแบบนี้ปากผม
โอ้
ผมก็ว่าบ่อยู่ดอก โอ้ถ้าถ้ามันบ่ติดไม้ก้างออกว่าน่าสิอยู่หลายกว่านั้น
เป็นฝูงเนาะมันอาจจะเป็นฝูงของมัน
อืม ฝูงปลา
ฝูงปลากำลังแลน
ว่าแต่แหบ่หมานครับ บอกแล้วว่าบ่แม่นมันจะเอาโตจังนะยี่สิบโล
ยี่สิบโลเว้าเว้าอยู่นะ นาปูตา
หน้าตะปู
ปูตาให้
สารตะปูตา
วานต้องนาปูตาบ่ได้ วาน ขี่รถออกมาน้อยเดียวมาวานไหม ได้ซีโต้เลยบาทนี่
สดๆเลยพี่น้อง ธรรมชาติเลย จับดีๆครับจับดีบาด อืม นี่แหละเขาว่าแหหมาน อย่าเพิ่งดูถูกเขาว่า บ่ถึงมองบ่ถึงทาง
อืมตกตกโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ ดอกนี้ โอ
สวยแห้ง้ ที่จังเป็นจังสัน
ก็เพิ่นจับบอดี้ไง มันเต้นแห้งโตบางอย่างไงน้ำพุ่นหนาวขึ้นไปใกล้ๆ ขึ้นหอบเอ้า เรียบร้อยเลยบัดนี้
ถ่ายไปอีก ถ่ายมองปล่อยปลาอีกตัวหรือ
ตัวหน่อยออกสิบวานนะ ตัวยังไงเลยออก
ตัวแม่มันเอง
อืม
ปล่อยไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาไหม ได้ไหมเลยแค่เลย ท่านดึกวันใดดอก อืมตัวโลหนึ่งเอง
ใส่อันนี้ไปเลยนี่น่ะใส่ถังเลย เออ นั่นละ
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ เออ อืมกับคุบบ่ทันเลยเนาะ
คุบจังไหนก็มันอยู่ไกลน้ำโพด
ปลาคอแค่แหน่ปลานิลเว้ย
แกต้นใหญ่ก่อนนะ
เป็นปลานิลรุดน้ำอีกพี่น้องเอ้ย ซวยหรือ เขาให้เหรอ ยังบ่รู้จักรักษาอีกเอ้ย ให้สามตู้บ่ หาอย่างแห่งใดวานถึกปลานิลฝูงอ่ะ ตัวใหญ่เองเนาะ
อืม
ตัวอยู่ตัวหน่อย มันเป็นยังให้มีสมองมีสตินะ มันละเหอะเตอะตื้นหลาย ได้สี่ปอยหนึ่ง ติดงาใหม่นั่นแหละปัญหา ตะปูสาหาย ถ้าข่อยกระดาเลยเด้อพี่น้องเด้อสัวแห้ง เป็นจังได จับใส่ แยงแล้วโดดออก อีกมองนี้นะกูเก่าอีกมองนี้ทำไม คุมยังบัดนี้
คุมแล้ว
ฮะ
คุมแล้ว
คุมแล้ว เสียดายตัวนั้นนี่ อืมเว้ยจะออกปลาขึ้นขู่นี่ตกน้ำไปอีกเลย